สวัสดีครับ อยู่กับผมต่อแต้มดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ก็เช้ามาเสียงเปลี่ยนแล้วพี่น้อง ไอ้นนท์มันน่าจะยังไม่ตื่นนะ เมื่อคืนพากันหนักกันอย่างแรงนะครับ หนักแบบหนักจัดอะ หนักแบบว่าผมไม่เคยกินเยอะเท่าเมื่อคืนมาก่อนเลยนะครับ แบบเมื่อคืนอะหนักสุดๆ แล้วจริง นี่เราก็กำลังจะซื้อ เราซื้อ M100 ซื้ออะไรมาฝากทีมงานนะครับ มาช่วยเขาเทปูนอีกวันหนึ่ง แต่วันนี้เราจะไม่กินกันนะครับ วันนี้ นี่ผมจะไม่ดื่มนะครับ ได้แล้ว M100 งาม นี่ครับ ให้อาจารย์ชูครับผม ไร
ขอบคุณครับ
ให้เป็นถุงแล้วพี่ก็ถืออะไรทีละขวด ฮะ จะเอาแต่ของตัวเองหรือไง ไม่ถือไว้ให้คนอื่นเลยหรือไงฮะ
อุ้ย
ฮะ ฮะ
ถือดิ เอาแต่ของตัวเอง
ผมเหมาหมดเลย
โอ้ มาแล้ว
ว้า เหมือนรีบอะ เอ็งเดินไปเอา นี่รถโม้ปูนก็มาแล้วครับพี่น้อง โอ้หนอ เดินหน้า เดินหน้า พอ รถปูนมาถึงแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เราเทปูนครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ได้ดูอีกครับพี่น้อง เจอกันหลังเทปูนเสร็จครับ พอรถมาถึงแล้วนู่น ครับ ตอนนี้รถปูนก็มาเทเสร็จแล้วครับเมื่อกี้
คิดว่าพี่จะคืน
พี่ให้ผมแล้วเนอะ เคยเห็นเด็กน้อยเล่นกันไหม เอาคืนตายหมด <laughs> อาการเป็นไงเดี๋ยว <laughs> เดินเตะไปเตะมา
รอนะ
อาจารย์ชูก็ไม่ไหวแล้ว ซื้อยานวดมาให้อยู่ <laughs>
ไอ้ยานวด โอ้แจ๋วเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ไม่ ไม่ได้ให้ซื้อมาทาเอง
บอก
45 บาทตังมาเดี๋ยวให้ทานหนึ่งครั้ง
ครับ น้ำใจนะ
เขาบอกว่าให้พี่แต้มหลุดอีกทีเนี่ย FC มาบอกว่าให้พี่แต้มหลุดอีกหนึ่งวัน
ฮะ
ให้พี่แต้มหลุดอีกหนึ่งวัน
พอแล้ว
ใครจะหลุดก็หลุดไปเลย
เมื่อคืนรู้ไหมว่าอาบน้ำเสร็จไปถึงบ้านอาบน้ำเสร็จหัวลงหมอนปุ๊บพี่รู้จักคำว่า ผมจะคว่ำไหมโลกมันหมุนอ่ะผมจะตกไปข้างล่างโลกอ่ะ
คนที่จะมองไม่
มองผิดคนเลย
อื่นมีแต่มอมเหล้าแล้วตัวเองไม่ต้องยก
การเอา
อันนี้
เบียร์มาใส่โค้กผมเลยดีนะผมดมก่อน
<laughs> โคตรเกรียนอ่ะ
พันศาแตกแน่นอน
<laughs> โอ้วัยรุ่นทำไรหนู วาดรูปวาดรูป
ตรงนี้มันเป็นรู
เออวาดรูปก่อน
เก็บธงไม่อยู่
พี่เป็นไร หนักนะ ลดบ้างได้ก็ดีเราอ่ะ จะกิน นี่เป็นตับแข็งเลยบอกหรือยังไง กินอีกไหม
ที่มันนอน ครับอันนั้น20,000
ฮะ
คืน
ทำไม
ตักดิน20,000ที่ตักดิน
อะไรที่ตักดิน
ตักดินมาตอนเย็น
ทำไม
ลงที่แบบ
อ๋อ
20,000
ลงว่าอะไร
ว่างานด่วนครับเขาเกิดจากให้เฮ้ย ทะลุโทรศัพท์
เป็นได้นี่
เริ่มเลย นั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวเดินขึ้นกันนะ เดินรอบเลย เดินไปเดินมาตาลาย
มีปิด
ก็ทำอะไรกันไม่ได้ ตกใจไปหมด เสมอยัง
ลุกขึ้น
เอ้ยลุกขึ้น เฮ้ยหมอก
อะไร วิ่งลงไหม
เออมือ
อย่า
<laughs>
ขอเลยวะ ขอหน่อย นอนแล้วก็กลิ้งในปูนนั่นแหละ
นอนแล้วก็กลิ้งในปูนเนี่ย
อ๋อถอดเสื้อออก
ไปหมดเลยแล้ว
จะทำจริงเหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ถ้าทำจริงจารย์ชูโยนสามเหลี่ยมให้เลยนะนี่ให้ปาดตัวมา
ฟาดเลยฟาดเป็นไหม
เออปาด
ลองดู
ไม่เอา ปาดไม่เป็น เดี๋ยวผมปาดสูงด้วยต่ำด้วยสูงด้วยต่ำด้วย
นั่นแหละน้ำไม่ขังให้มันน้ำไหลเป็นลูกระนาด
ดูตรงนั้นยังสุด
รู้ว่าเราเล่นเมื่อคืนนี้หรือเปล่าพี่
อีกรถ อีกรถกว่านะเต็มเนาะ
ที่รำเมื่อคืนเนี่ยตรงนั้นบุกหมด
เออ
เนาะ
เป็นเอง
พี่ก็อ้างไปทั่วเนาะ
อาการแต่ละคนเมื่อคืนนี้ดูไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ลงเลย ว่าจะลง TikTok คนเมื่อคืน
กำ
ลงติงตัง
ปาดแค่นี้มันน้อยเกินเนาะมันน่าจะมาเต็มนี่
เยอะเอ๊ะกินฟิตคลัง
รอเลยนะ
อื่นฟิตเนาะ
มันจะได้เสร็จไวสิบล้อ สิบล้อรอบเดียวเลยไม่ต้องรอ
ระบาดคนโกยเลยพี่รถเข้ามาไม่ถึง
ถึง
ยุบเหรอ เที่ยวแรกเลยนี่ นี่แหละเที่ยวแรก
เกือบเต็มอีกเที่ยวหนึ่งหรือเต็มไม่เต็มแล้วเนาะ
เต็มแล้ว สูสี
เต็ม
เนาะ รู้ไปหมดเลย
เออรู้ไปหมดเลย
วิ่งลงไปมันนะ
เออวิ่งลงไปในนั้นอ่ะแน่
ขาดนะ
ครับ
ขาดไหม
เออมีค่าน้ำ
ฮะ
ครับ ตักมา
จันชู พี่เอายานวดนวดดู นวดอ่ะ
รถไง
ก็นวดตรงที่โรมอ่ะ กำพี่ระวังเช้ามาเท่าน่องจะเอาไว้ตรงไหนทีนี้
อ้าวทำไมเองยังไม่นวดบอก
ยัง
แต่พี่ลองก่อนใช่ไหม
<laughs> ถ้าแบบว่านวดไปปุ๊บมันกัดนู่นนี่นั่นก็เนี่ยไหน พี่ต้องเสี่ยงก่อนเนี่ย
พี่ต้องเป็นหนูทดลองให้ผมก่อน
อันนี้ไม่รู้แบบร้อนหรือแบบเย็น คาถาเอาแบบร้อนแบบเย็นหัวแบบไหนก็ได้ครับ
เอาแบบลวก
เปิดแก๊สก่อน
เปิดแก๊ส
หมดตัว
นวดเบาๆ วันละ 2-3 ครั้ง
นวดเบาๆเคยหายบ่
หายเลย
อู้
ยาดีตัวนี้
ซื้อร้านไหนมาผม
พี่ทำท่าล้วงเหมือนจะนวดจริงๆอ่ะผมก็ตกใจอะเนาะ
ระวังร้อนนะพี่
เปียคอลงคอลิงเอ้ยเปียแต่กี้เนาะ
โอ้
ใส่ทำไมเนาะ เกะกะ
เอาแล้วถ้าพี่กางเกงขาดเป้าพี่ห้ามใส่นะ ห้ามใส่
พี่ไม่ใส่หรอกเดินอย่างนั้นเลย
โน
เอาจริง
ตรงเตงตรงเตง
ไม่เชื่อหรอก
นี่ อู้ แต่เมื่อ ตอนตูด
อันนี้แบบร้อนนี่
ร้อนชิบหายเลย
จริงไง
เออ
ถือนี่แหละมันช่วยระบายเอาระบาย
ละลาย
ยันฮีด้วยนะ
โอ้หายแล้วเนี่ยเดินคล่อง
หืม กำ
เดี๋ยวนี้ไปทำแบบสไลด์
นอนมาเดินคลองอย่างนี้ไปโฆษณาร้านขายยาเนาะ
แกะโซ่มา
ครับตอนนี้ก็รอรถปูนอีกคันหนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
รอนะ เนาะคอมทาเนาะ
ได้ไหม
เขาบอกว่า
ยังเย็นอ่ะ
มีการมาเอาขนมมาให้พี่ที่ตึกด้วยนะ
คนเกรียนอ่ะ
เอาไปทำไม
ไม่มันงอนไงมันจะยึดรถผมก็เลยบอกว่าเออก็เอาไปวะ
เอาตุ๊กๆใส่
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับหายไหม
ร้อน
<laughs> ก็พี่คำทาเนาะทาอย่างเยอะเนาะตอนเก้งว่ะ โอเคครับบ๊ายบาย